ถ้าใครจะชนะ
อ้าวร้องสิร้องไงอะ เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์อะไรแล้วมัน ร้องยังไงนะไออันที่ว่า
เมา คี
ล่าสัตว์บก
ล่าสัตว์
อยู่นี่ จะลงกันมันเอามา ตกแล้วตกแล้ว ตกแล้ว
เมา เค ล่าสัตว์
รักใครอะ
รักเพลงเขาสิ
ฮะ
รักเพลงค่ะ
ทำไมต้องตอบแบบนั้นนะรักแฟนเขาสิเหรอ ใครอะแฟนเธออะ
ชื่อว่าพี่ดิว
โอ้โหแฟนเธอชื่อพี่ดิวเหรอ
พี่ดิวไปส่งที่โรงเรียนหนูเมื่อกี้หนูไม่ร้องอ่ะ
อืมหนูไม่ร้องด้วย
ไม่ร้อง